ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับ คลิปนี้ในท่านนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ ขอบคุณอย่างมาก คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ1 ธันวาคม ต่อไปครับ เจ้านี้ก็ เป็นแนวทาง10 บน แบ่งปัน901 234 901 234 6 ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว4 5 6 7 8 9 พัน ต่อไปครับเจ้านี้ผีเสื้อเทวดาแบ่งปันแนวทาง ดับคู่บนล่าง เคปหน้าจอครับท่าน ดับ161 ครั้งหลุดบน30 ครั้ง และก็ ดับ161 ครั้งหลุดล่าง30 ครั้ง ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับเจ้านี้คนราศีเมษ เป็นแนวทางสอนอบน V2 89 89 จับคู่ 81 91 80 90 81 91 80 90 ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันต่อไปครับใบนี้ ยืมนะท่านเจ้านี้ยืมนะ แบ่งปันแนวทางบน3 ตัววิ่งนะ9 1 4 9 1 4 อดีตที่แล้ว6 8 1แนวทางใหม่นี้ครับ9 1 4 3 ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อการใบนี้ครับใบนี้ก็เป็นแนวทางดับ10 หน่วยบน อดีตที่แล้วหลุดนะหลุด แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันแนวทางดับ10 หน่วยบน1อดีตที่แล้วดับ0หลุดนะ ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมากสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อการเจ้านี้ครับเป็นแนวทาง10หน่วย10หน่วยนะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน1414แนวทางใหม่นี้ครับท่านนะก็ แบ่งปันแนวทาง10ชน1ชน6ชน3ชน2หน่วยชน8นะชน7ชน6ก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ญาธิปนะท่าน2ตัวบนนะแบ่งปันเน้นตรอง70 72 73 74 75 76 78 79 38 48 12 16 17 18 19 04 08 05 02 28 25 24 26 86ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ครับเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะท่านเป็นแนวทางบุญนะ แบ่งปัน4รอง3ชุด408 409 418 419 489 403 413 483 493 414 484 494 404ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ชนชุด3ตัวนะท่านสทวชสนวและก็เจ้ากฤษธานากฤษ2เจ้านี้ชน ชุด3ตัว815 835 856 896 819 839ครับท่านก็ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับนะใบนี้ก็เป็นแนวทาง รวมคู่2ตัว รวมคู่2ตัว1 2 4 2 6 2 7 2รอง1 1 4 1 6 1 7 1 12 42 62 72 รอง 11 41 61 71 ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่านผีเสื้อเทวดา แบ่งปันแนวทาน 918 171 863 688 081 แนวทานบนล่าง 68 18 4 3 2 4 6 7 4 0 7 1 8 8 8 1 ไปต่อกันเจ้านี้ก็เป็นแนวทาน110น้อย อดีตที่แล้วผ่าน 990 951 ก็ผ่าน แนวทานใหม่นี้ครับก็แบ่งปันแนวทานหลักร้อย 0หลัก10 8และก็หลักหน่วย4 0 8 4ก็เป็นแนวทาน110หน่วย3ตัว ตรง ต่อไปเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทานรวมตัวคู่2ตัวบนนะท่าน คัดด้วย10หน่วยบน9012 เจ้าเอ็กเพนและก็อีกเจ้าหนึ่ง2เจ้านี้รวม ตัว 40 49 50 59 60 69 70 71 72 79 80 81 82 89 รวม14ชุดเป็นแนวทาง ไปต่อการเจ้านี้ครับท่านคนเพชรนะท่านแบ่งปันแนวทางล่าง3ตัว 4 5 6 4 5 6 แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็แบ่งปัน0 1 2 0 1 2 อดีตที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4 5 6ต่อไปเจ้านี้คนโคราชแล้วก็เจ้าเอ็กเพน รวมชุด2ตัว2เจ้านี้ชน9กับ0จับคู่0 0 1 0 2 0 9 0 0 7 1 7 2 7 9 7 0 8 1 8 2 8 9 8 0 9 1 9 2 9 9 9ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อการเลยเจ้านี้ครับโดยพระนทานแบ่งปันแนวทางชุด3ตัว0 8 9 9 8 9 9 8 0 0 9 2 9 9 2 9 0 2 0 8 0 9 1 2 0 1 2แนวทานบน8 9 8 0 9 2 0 2ล่าง0 8 9 2 0 2 3 4 9 2 1 9 1 2 0 2 1 0 1 2 2 1 1 2ก็ขอบคุณมาก เจ้านี้ครับก็เป็นแนวทางหลักร้อยครับท่านเป็นแนวทางหลักร้อย แบ่งปัน79014 79014อดีตที่แล้ว68903อดีตที่แล้ว68903ก็ผ่าน
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจกำลังเจอให้เอ็กมินด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็เจอกันคลิปต่อไปครับท่าน